สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง Nott Family นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวจักรยานมือสองนะครับ ของญี่ปุ่นนะครับยี่ห้อวัคเซนนะครับ เป็นตัวถังอลูมิเนียม เราได้มาในเพจมือสองนะครับ ในราคา 3,100 บาท ส่วนค่าจัดส่ง 300 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสภาพของจักรยานเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้เราก็มาดูด้านหน้าก่อนนะครับ ด้านหน้ายางก็จะสึกนิดหน่อยนะครับผม อันนี้มาดูด้านข้างนะครับ ตรงแฮนด์ตรงที่ล็อกนะครับ นี่ อันนี้เป็นเฟรมอลูมิเนียมนะครับ จะเห็นรอยออกนะครับ รอยออกจะใหญ่ๆแบบนี้ครับ ตรงตะเกียบก็มีถลอกนิดหน่อยนะครับ อันนี้ดูเฟรมด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีรอยถลอกนิดหน่อยนะครับ นี่ครับ ไล่ดูไปเรื่อยๆครับ อันนี้เป็นดุมของ Joytech นะครับ วงล้อเป็นอลูมิเนียมครับ ทีนี้เรามาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังยางก็สึกนิดหน่อยนะครับผมนี่อันนี้พอเราหักตรงข้อต่อตรงคอมาดูนะครับ ด้านในครับ ก็ไม่ค่อยมีสนิมนะครับ อันนี้เรามาดูเฟรมด้านบนครับ นี่เป็นด้านหน้านะครับผม นี่สภาพโดยรวมด้านข้างด้านขวานะครับ นี้เราดูตะเกียบทางฝั่งด้านขวานะครับ สภาพก็ดูดีอยู่นะครับ นี้เป็นด้านหลัง สภาพก็ดูดีเช่นกันนะครับ ตัวนี้เป็นสปีดนะครับ แล้วก็ตัวถังด้านขวานะครับ ก็จะมีรอยถลอกเยอะหน่อยนะครับ ตรงหลักอานก็จะมีรอยถลอกนะครับ นี้มาดูจานนะครับ จานในขาถีบ ตรงนี้ตรงที่เปลี่ยนเกียร์นะครับ ก็จะถลอกเยอะหน่อยครับนี่ตรงข้อพับนะครับ ก็มีรอยถลอกนิดหน่อยครับ ตรงนี้ตรงเบรกนะครับ เบรกก็สียังดีอยู่ครับ ตรงนี้ตรงเกียร์ครับ เดี๋ยวเราจะมาลองพับดูนะครับ การพับก็ครับพับง่ายนะครับเนี่ย อันนี้เป็นล็อกแบบ2ชั้นนะครับต้องกดตัวล็อกแล้วก็กดถึงจะพับได้นะครับ ตอนนั้นผมเคยซื้อจักรยานที่เป็นของจีนมาครับเป็นล็อกแค่ชั้นเดียวครับ
ทำไมไม่ลง
ครับทีนี้ก็ จะลองประกอบ ดูนะครับ ประกอบคืนให้ ขี่ได้นะครับ หลังจากพับแล้ว
ไม่ลงน้ำไปกิน ไม่ใช่ ต้องรถให้มันแบบ ฉีกไว้อะไรให้มันแห้งตอนแรกอะไร
พอหลังจากที่เราพับเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปลองขี่ดูนะครับ นะครับลองขี่กันดูครับ หลังจากที่ทดสอบการขี่ดูนะครับ รู้สึกว่าความแน่นของรถเนี่ยจะมากกว่ารถของจีนนะครับผมเคยซื้อเป็นรถจีนมา ราคามือหนึ่งครับก็ราคาพอๆกับที่ซื้อของญี่ปุ่นมือสองครับแต่ว่าตัวนี้จะได้ในความเบานะครับเพราะว่าเป็นตัวถังอลูมิเนียมครับ
ครับรบกวนทุกท่านช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ